ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากการที่รายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริต ติดตามร่องรอยเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาหลายสถานที่ ถัดจากวัดทุ่งลี เราได้ตามรอยกองทัพกู้ชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินกันต่อที่ทุ่งนาเชยณ ทุ่งนาเชยแห่งนี้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นสมรภูมิรบอันดุเดือด ระหว่างกองทัพพระเจ้าตากสินกับทัพของเจ้าเมืองจันทบูรณ์ การรบครั้งนั้น แม้ว่ากองทัพของพระเจ้าตากสินจะมีจำนวนน้อยกว่าทัพของเมืองจันทบูรณ์ แต่ด้วยขวัญกำลังใจที่เหนือกว่า และยุทธวิธี รวมทั้งฝีมือที่เก่งกล้าสามารถของพระเจ้าตากสิน และเหล่าทหารเสือพระเจ้าตากสิน จึงทำให้การรบในครั้งนั้น ทัพของพระเจ้าตากสามารถชนะทัพของเจ้าพระยาจันทบุรีได้อย่างเด็ดขาด
ฉะนั้นจุดนี้พระยาตากหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินในตำแหน่งพระยศพระยาวชิรประการที่กรุงศรีอยุธยาล่มสลายหรือ แตกพ่ายต่อพม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า แล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินในตำแหน่งพระยศพระยาวชิรประการ เดินทัพมาถึงเมืองจันทบุรีพร้อมทหารเสือและ ทหารเอก ฉะนั้นจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้ของสมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่งมีพระยศในอนุสาวรีย์สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ฉะนั้นจุดนี้เป็นอนุสาวรีย์หลักของเมืองจันทบุรีและคนไทยในสยามและในประเทศไทยที่กราบสักการะและมีความศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ ฉะนั้นถ้าท่านมาเมืองจันทบูรณ์หรือจันทบุรีในชาติปัจจุบันนึกถึงบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินที่อนุสาวรีย์ที่ทุ่งนาเชย ฉะนั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการกอบกู้เอกราชปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และได้ขึ้นสถานาครองราชประสมบัติในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด หรือ สิบเอ็ด ฉะนั้นวันสำคัญก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวา สมเด็จพระเจ้าตากสินได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี
สำหรับเอกลักษณ์อันโดดเด่นของอนุสาวรีย์ที่ทุ่งนาเชยนี้ ประกอบไปด้วยรูปปั้นสี่ทหารเสือกับหนึ่งทหารเอก สำหรับสี่ทหารเสือนั้นได้แก่ขุนอภัยภักดี พระเชียงเงิน หลวงพรหมเสนา หมื่นราชเสน่หา กับอีกหนึ่งทหารเอก คือพระยาพิชัย เหตุที่พระยาพิชัยได้รับการยกย่องเป็นทหารเอกเพราะเป็นผู้ที่รับใช้ใกล้ชิดที่สุด มีความภักดีชนิดยอมตายแทนกันได้ ส่วนทหารเสือทั้งสี่นั้น แต่ละท่านมีความสามารถประดุจเทพนักรบ สามารถต่อสู้กับข้าศึกได้หนึ่งต่อยี่สิบได้อย่างน่าอัศจรรย์ และแต่ละท่านนั้นยอมตายถวายหัวให้แก่พระเจ้าตากสิน เห็นเรื่องของบ้านเมืองสำคัญยิ่งกว่าเรื่องส่วนตัว เป็นวีรบุรุษที่คนรุ่นเราควรระลึกถึงเป็นเยี่ยงอย่างสืบไป
ทหารเสือที่ตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมาจากเมืองละแหงหรือเมืองตากในตำแหน่งพระยศสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาก็คือพระยาวชิรปราการนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมีทหารคู่พระทัยซึ่งเป็นทหารเอกชื่อนายทองดีฟันขาว หรือตำแหน่งพระยศก็คือหลวงพิชัยอาสา หลังจากขึ้นครองราชสมบัติพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้ว ทหารเสือหรือทหารเอกทุกยศทุกตำแหน่ง ฉะนั้นพระยาพิชัยและพระเชิงเงินขุนอภัยภักดี หลวงพรหมเสนาและหมื่นราชเสน่หาขึ้นตำแหน่งพระยศในตำแหน่งของกรุงธนบุรีทุกผู้ทุกนาม ทหารทุกคนได้สร้างวีรกรรมอันยิ่งใหญ่แห่งการกู้ชาติกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง
ด้วยเหตุนี้จึงได้สร้างรูปเหมือนของท่านทั้งห้าไว้ร่วมกับสมเด็จพระเจ้าตากสิน เพื่อเป็นที่ระลึกที่นึกถึงของอนุชนทั้งหลายถึงความรักในแผ่นดินยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ร่วมสนับสนุนตามรอยเส้นทางพระเจ้าตากสินมหาราชโดยเพชรสร้างสมรีสอร์ทจังหวัดระยอง สำรองที่พักได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่